เปลี่ยนมาดูข่าวดีกันบ้างนะครับทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหารือกับทางสภาพัฒน์เตรียมที่จะขยายโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 นะครับโดยคาดว่าอาจจะใช้สิทธิ์ได้จนถึงต้นปีหน้าเลยครับ ความคืบหน้าการต่ออายุโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 เพื่อกระตุ้นการท่องเที่ยวในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.เตรียมจะประชุมกับสภาพัฒน์เพื่อดูวงเงินงบประมาณที่เหลือเอามาใช้เพิ่มเงื่อนไขสิทธิ์ให้ส่วนลดเพิ่มขึ้นกับประชาชนรวมถึงสิทธิ์สำหรับผู้ประกอบการโรงแรมและร้านอาหารเนื่องจากโควิด -19 เริ่มคลี่คลายแล้วนะครับดังนั้นเราเที่ยวด้วยกันเฟส 5 คาดว่าจำนวนโรงแรมร้านอาหารที่จะเข้าร่วมโครงการก็จะมีเพิ่มขึ้นซึ่งจะทำให้จำนวนสิทธิ์ที่จะให้กับประชาชนก็อาจจะเพิ่มตามไปด้วยททท.จะเร่งสรุปรายละเอียดให้แล้วเสร็จภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เพื่อขยายเวลาการใช้สิทธิ์ต่อเนื่องไปจนถึงปี 2566 หวังจะกระตุ้นไทยเที่ยวไทยครับ